78นะคะ76 78ได้มาแค่2ใบ79ได้แค่2ใบ นะคะ776เจ๊กวาดเรียบ76เจ๊กวาดเรียบเลยค่ะนะคะ76ก็เรามารุ้นกันเนาะอ่ะส่วนสายด่วนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจ๊ให้แคปนะคะเดี๋ยวเจ๊ให้แคป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจ๊ให้แคปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจ๊ให้แคปนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกคนเลยนะคะ 18,000 คนดูนะคะเอาให้ถึง 20,000 เลยไหม นะคะ ไหนงวดที่แล้วใครถูก761กับเจนุกบ้างคะมีปะ งวดที่แล้วใครถูก761กับเจนุกบ้าง งวดที่แล้วใครถูก761กับเจนุกบ้างจ๊ะ งวดที่แล้วใครถูก761กับเจนุกบ้างมีไหม ไหนขอเสียงคนที่ ถูก761งวดที่แล้วกับเจ๊หน่อยค่ะ ไหนใครถูกบ้างคะใครถูกบ้าง ใครถูกบ้างคะ ใครถูกบ้างใครถูกบ้าง ไหนงวดที่แล้ว761 716ใครถูกสายด่วน3ตัวของเจนุกบ้างจ๊ะ มีใครถูกไหม นี่งวดที่แล้วคนดู 11,000 คนดูนะคะ นี่ใครถูกบ้างใครถูกบ้าง ใครถูกบ้างจ๋างวดที่แล้ว ไหนใครถูกรายงานตัวหน่อยสิ งวดที่แล้วไหนใครถูกบ้าง617นะคะ ใครถูกบ้าง อ่ะสวัสดี 20,000 คนดูใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา มา 20,000อุ้ยกลับมามีคนดู 20,000 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนขาเจ๊ขอพูดอีกนิดนึงนะคะ อย่ารำคาญเลยนะขอลีลาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะทุกคน 20,000 คนที่ดูเจนุกอยู่ตรงนี้เจนุกรบกวนทุกคนกดติดตามแล้วกดถูกใจเพจเจได้ไหมเพราะอันนี้เป็นเพจก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรจริงๆอ่ะอันจริงๆเอาพูดเลยเราไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะถ้าดวงวันนี้ดวงเราดีเรามันก็มาค่ะ อ่ะ รัฐบาลชุดแรกที่เจ๊ปล่อยไปแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นเลขตัวนี้ เลขตัวนี้นะคะเลขตัวนี้เจ๊ปล่อยไปแล้วนะคะเลขตัวนี้นะคะ เจ๊ปล่อยไปแล้วนะคะอันนี้ชุดแรกที่เจ๊ให้เจ๊จะมี2ใบทุกคนพูดถูกแล้วเจนุกจะให้2ใบค่ะใบแรกคือใบนี้ใบที่2คือสายด่วน นะคะถ้าใครว่าเลขเยอะไม่ต้องตามนะคะเจ๊ให้ใบนี้ไปใบนี้คือใบแรกนะคะมีใบเดียวค่ะมี2ใบเดี๋ยวจะมีสายด่วนเดี๋ยวจะให้ทุกคนแคปนะคะสายด่วน นะคะ677978เลขที่ชอบนะคะอันนี้คือใบแรก นะคะ เจ๊เลยอันนี้เป็นเพจใหม่ของเจ๊ เดี๋ยวให้แคปใหม่อีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ทันนะคะ ได้ค่ะ ซื้อไว้ตั้งแต่ยังไม่อั้นเลยขอให้เลขนี้มาซื้อไว้ตั้งแต่ยังไม่อั้นเลยเลิศ ขอให้แต่3ตัวเลขเดียวกับทะเบียนรถเลยขออีกรอบได้ค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กลับหัวเหรอแล้วแต่กลับหัวได้ค่ะ เพราะ6กับ9มันน่ากลัวอยู่ เดี๋ยวให้แคปอีกรอบหนึ่ง อย่าลืม76นะคะอย่าลืม76ด้วย อย่าลืม76ด้วยนะจ๊ะ อ่ะโอเค bye bye ค่ะทุกคนค่ะ